รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการมิติโลกนะครับค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยคุณชิปจิตนิยมและผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับสำหรับประเด็นที่สัปดาห์นี้เราสองคนจะมาลึกล้วงลับกัน
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใดครับ
แน่นอนครับ
โควิด -19 แล้วไม่ใช่แค่ในไทยในอาเซียนด้วยนะฮะเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้นะคุณชิปหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยเจอกับระลอกใหม่พร้อมๆกัน
ครับ วิกฤตมากทีเดียว
ครับ
แล้วก็มันทำให้เกิดความพลิกผันเมื่อก่อนเราคิดถึงอันดับในการจัดอันดับเอาทั่วโลกก็ได้ขณะนี้ประชากรติดโควิดประมาณ172ล้านคน
ครับ 172 ล้านคน
แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตจากโควิดประมาณสัก3,500,000 คน
ครับ
จะขึ้นหลัก3,700,000 คนด้วยซ้ำไปนะครับเยอะมากแต่อาเซียนนี่น่าสนใจตรงที่ว่าการจัดอันดับมันพลิกผันแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเมียนมาจะไหมฮะ อันดับแย่กว่าเรานะ
ใช่ครับ
ปรากฏว่าตรงนี้ไปดูล่าสุดเนี่ยเราแซงเมียนมาแล้วนะครับ เราอยู่อันดับที่ 82 เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลชัดๆนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงในอาเซียนอย่างไรแน่นอนว่าอินโดนีเซียยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ในอาเซียนแต่ว่าเป็นอันดับที่ 18 ของโลกนะครับผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณสัก1,800,000 คน
ครับ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตจากโควิดที่อินโดนีเซีย 50,000 กว่าคนนะครับอันดับ2นู่นเลยครับเป็นที่ฟิลิปปินส์ อยู่ที่อันดับ 24 ของโลกแต่อันดับ
ครับ
2 ของอาเซียนนะครับมีคนเสียชีวิตจากโควิดไปแล้วประมาณสัก 21,500 คนนะครับแล้วก็ติดเชื้อประมาณ
ครับ
1,200,000 คน อันดับ 3 แน่นอนเป็นมาเลเซีย
มาเลเซีย
ซึ่งเพิ่งประกาศล็อกดาวน์ไปตลอดเดือนนี้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีการประกาศล็อกดาวน์3รอบเลยนะเฟสแรกนี่คือ 2 อาทิตย์เฟสที่
ใช่
2 อาจจะอีกสัก 1 เดือนเต็ม
ครับ
แล้วถ้าเกิดถ้าผ่อนคลายเนี่ยก็จะเฟสที่ 3ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกันในอาเซียนเนี่ยตอนนี้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มที่สุดก็คงจะเป็นมาเลเซีย
ครับ ใช่ครับเราก็มีการทุ่มทุนมหาศาลงบประมาณมากกว่า 9,700 ล้านบาทนะครับเป็นโครงการที่จะมาช่วยเหลือโดยเฉพาะแนวคิด
ครับ
ของท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับ
Dan tidak menggambarkan
มูยิดดินยะ
pelestarian
ใช่ครับ
ซินฮะ
industri sawit dunia
เป็นอันดับที่ 39 ของโลกแล้วนะครับมาเลเซียขณะนี้มีผู้ติดเชื้อไม่น้อยกว่า
serta bercanggah dengan komitmen EU dan WTO.
587,000 คนครับ
ครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไป เกือบ 3,000 คนแล้วนะครับอันดับที่ 4 เป็นเรื่องของประเทศไทย นะครับอยู่ที่อันดับ 82 ของโลกตอนนี้นะครับผู้ติดเชื้อก็ 165,000 กว่าคน
ครับ
แล้วก็อันดับต่อไปเมียนมาอันดับที่ 85 นะครับตามหลังไทยอยู่ 3 อันดับ ซึ่งอันนี้เป็นการพลิกผันนะครับต้องถือว่าเมียนมามีผู้ติดเชื้อประมาณสัก 140,000 กว่าคน
ครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 3,217 คนอันนี้ถือว่าเยอะเยอะกว่าไทยนะครับแล้วก็ตามมาก็คือเรื่องของประเทศ สิงคโปร์นี่อันดับที่106
รู้สึกว่าสิงคโปร์เองเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อนิ่งมาพักใหญ่คืออาจจะเพิ่มแต่ว่าวันหนึ่งแค่หลักหน่วยหรือวันหนึ่งแค่
ครับ ใช่
10-20 คน
ใช่
ผิดกับตอนก่อนหน้าที่สิงคโปร์เนี่ยเจอคลัสเตอร์คนงานต่างด้าว
ครับ เยอะมากช่วงนั้น
ตอนนั้นเพิ่มทีเดียวนี่หลายหมื่นคน
เป็นข่าวรายวันเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็แซงหน้าไทยด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับ
ตอนนั้นของไทยเราอยู่ที่อันดับ120กว่าด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ว่าตอนนี้สิงคโปร์อยู่ที่อันดับ106ของโลกนะครับ
ครับ
ตามมาด้วยประเทศที่น่าสนใจคือเวียดนามเนี่ยนะครับอันดับที่160นะ
อันดับฟังดูตัวเลข160ดูเหมือนกับก็ไม่ได้เยอะแต่
ของโลก ครับ
คือเวียดนามเนี่ยเพิ่งจะมาพุ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อช่วงหลัง
ครับ ใช่
ไม่กี่สัปดาห์นี้เอง
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นตัวเลขที่ต้องถือว่าน้อย160ถือว่าสบายๆสำหรับเวียดนามเขาบอกว่าสามารถป้องกันได้ดีทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่อันดับที่น่าแปลกใจคือกัมพูชาเนี่ยนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่อันดับ120แซงหน้าเวียดนามด้วยซ้ำไปนะ ผู้ติดเชื้อประมาณสัก 31,000 แล้วก็คนตายค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
230 คนในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
โอ้
ประเทศที่น่าอยู่ที่สุดตอนนี้ในอาเซียน นะครับ2ประเทศประเทศลาวเนี่ยนะครับปรากฏว่าในช่วงเมษาถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยอัตราติดเชื้อยังค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณสักอาทิตย์ว่า 2,000 คนตัวเลขกลมๆมีคนเสียชีวิตแค่3คน เท่ากับบรูไนพอดีเหมือนกัน นะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดแล้วตัวนี้แต่ถ้าหากจะเพื่อความยุติธรรมนะครับบางทีเขาจะบอกว่าประเทศนี้คนติดเชื้อเยอะเพราะประชากรเยอะ
อย่างอินโดนีเซียเนี่ยเพราะว่าเขาประชากรมากสุด
ใช่โอ้โหต้อง 270กว่าล้านคนใช่
ใช่ฮะ
ฟิลิปปินส์ก็110ล้านคนแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อความยุติธรรมเนี่ยก็มีการเปรียบเทียบอัตราส่วนเลยระหว่างประชากร1คนต่อเสียชีวิต1ล้านคนเนี่ยประเทศใดมากที่สุดนะครับก็มีตัวเลขให้ดูนะครับประเทศที่แน่นอนว่าอินโดนีเซียนะครับเมื่อเทียบจำนวนประชากรแล้วเนี่ยประชากร184คนต่อ1ล้านคนนะตามมาด้วยฟิลิปปินส์ก็อยู่ที่191คนต่อประชากร1ล้านคน
นั่นก็คือที่1กับที่2ไม่เปลี่ยนต่อให้เทียบเป็นสัดส่วนประชากรก็ตาม
ใช่ ใช่ครับแล้วก็อันดับ3ก็มาเลเซียนี่แหละมาแรงนะครับ อัตราส่วนมีผู้เสียชีวิตต่อ1ล้านคนอยู่ที่91คนนะครับ
ครับ
ของไทย16คนต่อ1ล้านคนนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆ
ครับ
ที่สรุปให้ฟังกัน
แต่ก่อนที่จะไปเรื่องวัคซีนเนี่ย
ครับ
พูดถึงการระบาดในอาเซียนเนี่ยคือเหมือนกับว่าแต่ละประเทศเนี่ยถ้าเทียบตอนนี้กับสถานการณ์ตลอดทั้ง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประเทศที่ผ่านมาที่เคยหนักๆระบาดหนักๆอย่างเมื่อสักครู่เราคุยกันไปนะคุณชิปอย่างอินโดนีเซียฟิลิปปินส์หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์เองก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ มาเลเซีย ใช่ครับ
คือเขาหนักมาก่อน
ใช่
เขาหนักมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ตอนนี้คือเขามีวัคซีนมาละแล้วเขาก็ฉีดกันเยอะละ
อ่า อ่า ใช่
ในขณะที่ประเทศที่เดิมทีปีที่แล้วเนี่ยโอ้สถานการณ์ดี
ครับ ควบคุมได้ดีภูมิใจครับ
คนติดเชื้อน้อย ก็เหมือนกับกาดตก
อ่า
พอรู้ตัวอีกทียกกาดไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ระบาดไปแล้วแล้วจะสังเกตได้ว่าประเทศที่ระบาดเยอะๆมักจะเป็นโควิดที่กลายพันธุ์
ครับ อ่า
เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆทั้งนั้น
ใช่
นะครับอย่างเวียดนามเนี่ยที่ตกอกตกใจกันไปเพราะว่าอะไรฮะคุณเจฟ
ครับ อืม
เป็นไฮบริดเป็นสายพันธุ์ของลูกผสม
ลูกผสมครับ
เนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นพันธุ์ที่เขาบอกว่ากลัวว่าเนี่ยมันจะไประบาดง่ายขึ้นกว่าเดิมไหม
ในแง่ของระบาดวิทยาเขาบอกว่าการกลายพันธุ์เป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
คือถ้าหากไวรัสตัวไหนไม่กลายพันธุ์เนี่ยมันก็จะสูญพันธุ์ เพราะฉะนั้นการกลายพันธุ์อาจจะเร็วลงหรือดีขึ้นก็ได้ในการเรื่องของภูมิต้านทานที่จะได้รับเพราะภูมิต้านทานมี2อย่างนะคือภูมิต้านทานที่เป็นแอนติบอดีอันนี้จะไหลเวียนกับเขาเรียกว่าโลหิตของเราเนี่ยนะครับน้ำเหลืองเราเนี่ยมันก็จะแพร่ไปทางนั้นสามารถป้องกันกันได้แล้วมีอีกอย่างนึงคือภูมิต้านทานที่เกิดจากเซลล์ของเราเองเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เขาบอกว่าเซลล์มันสามารถมีความสามารถพิเศษนะในการจดจำสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันก็จะสู้กันมี2อย่างคือแอนติบอดีกับเซลล์ที่มันต่อสู้กับเขาเรียกว่าเชื้อไวรัส
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการสู้กันระหว่างวัคซีน
ครับ ใช่
กับเชื้อไวรัสถ้าเกิดเราฉีดวัคซีนเราป้องกันการติดเชื้อได้แต่ถ้าเกิดไวรัสกลายพันธุ์ไปเยอะๆเราก็ต้องฉีดวัคซีนเข็ม3เข็ม4ต่อไหม
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับเป็นสิ่งที่ไม่รู้จบคือเราไม่มีทางฮะที่จะกำจัดโควิดให้หมดไปได้
มีสิทธิ์เลย ครับ อ่า
มีแต่ว่าต้องอยู่กับมันและจะคุมไม่ให้การระบาดเนี่ยเป็นวงกว้างได้ยังไง
ใช่ ตอนนี้มีนักระบาดวิทยาเขาเตือนแล้วนะครับว่าวันนี้เราพูดคุ้นชินกับว่าโควิด
ครับ
-19 แต่มันจะมีโควิด 26 โควิด 32 คือโควิดที่ 26 กับ 32 มาอีกตราบใดที่เรายังไม่สามารถไปดูสาเหตุจริงๆว่ามันระบาดมาจากไหนตัวนี้อย่างที่ทราบคือ
ครับ
ไบเดน
ใช่ครับ
สั่งงานให้หน่วยข่าวกรองเนี่ยไปตรวจสอบเลยว่าต้นตอมาจากไหนกันแน่เขาบอกต้องใช้เวลาอย่างน้อย6 เดือนนะ
เอ๊ะเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าเห็นจีนบอกเป็นเรื่องการเมือง
<laughs> พูดมาอย่างนี้ตลอด ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยฮะเอาต้นตอจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ 100% ว่ามาจากไหนแต่ที่แน่ๆ
ครับ
ต้องฉีดวัคซีนกันและทีนี้ในอาเซียนเนี่ยประเทศไหนฉีดวัคซีนมากที่สุดอย่างที่คุณชี้บอกเพื่อความยุติธรรม
ใช่ครับ ครับ ใช่
ก็ต้องเทียบกับสัดส่วนของประชากร
ใช่ครับ
เรียงลำดับให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะอันดับ1อันนี้นับเฉพาะอย่างน้อย1เข็มนะ
ครับ
สิงคโปร์แน่นอนครับตอนนี้ฉีดไปแล้ว
ครับ
39% ต่อประชากร ที่2เนี่ย คิดไม่ถึงอ่ะนั่นก็คือกัมพูชาครับคุณชิป
อ่า โอ้มาแรงมากนะ
กัมพูชานี่ฉีดวัคซีนประชากรไปแล้ว
ครับ
15.8%
อืม
อันดับ3ประเทศบรูไนฮะบรูไน 9.5% ตามมาด้วยสปป.ลาวครับ
อ่า ครับ
8.8% จะเห็นได้ว่า ประเทศเหล่านี้
อ่า
ส่วนใหญ่ประชากรน้อย
น้อย
เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรแล้ววัคซีนที่ได้บริจาคมาผ่านโครงการโควัคเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะทำให้ประเทศที่มีประชากรน้อยเหล่านี้ได้เปรียบประเทศที่มีประชากรเป็นร้อยล้านคนหรือเปล่า
เรื่องนี้เป็นปัญหาคาใจของนายกรัฐมนตรีมูจิดิน
ครับ
ยัสซินของมาเลเซีย
มาเลเซียครับ
คนนี้กำลังรับศึกหนักเนี่ยนะครับ บ่นด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะเขาบอกว่าทั่วโลกขณะนี้วัคซีนที่ผลิตได้ทั้งหมดเนี่ย 35.5% เนี่ย
ครับ
ใช้ในประเทศที่ร่ำรวย 17 ประเทศนะ ซึ่ง 17 ประเทศเนี่ยมีประชากรที่เป็นสัดส่วนของโลกแค่ 10.5% เพราะฉะนั้นต้องถือว่าการกระจายวัคซีนไม่เป็นธรรมเลยสำหรับประเทศอีกหลายประเทศ
ไม่เป็นธรรมเลยเหมือนกับที่ผอ.
ครับ
WHO เนี่ยบอกเอาไว้
ครับ
บอกว่าแทนที่บรรดาประเทศพัฒนาแล้วประเทศร่ำรวยเนี่ยเอาวัคซีนตัวนี้ฉีดเด็กใช่ไหมฮะ
ใช่
เอาที่จะฉีดเด็กอะ
ครับ
ไปให้ประเทศอื่นก่อนไหม
อือฮึ
ให้ไปฉีดผู้ใหญ่ของประเทศอื่นก่อนไหม
ครับ
แบบนั้นก็มีนะฮะสงสัยประเทศไทยอยู่ไหนใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะสิ
ประเทศไทยอยู่อันดับ8ของอาเซียนฮะที่ฉีดวัคซีนไป
โอ้โห ครับ
3.6% ของประชากร พูดถึงวัคซีนแล้วทีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการฉีดว่ามากว่าน้อยยังไงนะฮะหลายคนก็ต้องดูด้วยว่าแล้วฉีดยี่ห้ออะไร
ครับ อ่า
เพราะว่ายี่ห้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่อย่างคนไทยเองไปสำรวจความคิดเห็นเนี่ยบอกว่าถ้าเลือกได้
ครับ อืมฮึ ครับ
อยากฉีดไฟเซอร์อยากฉีดโมเดอร์นา
ใช่
ไม่อยากจะฉีดของซีโนแวค
อ่า ครับ
อะไรแบบนี้มาดูกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่าประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยที่ผมไปสำรวจข้อมูลดูเขาฉีดยี่ห้ออะไรกันบ้างนะฮะปรากฏว่าอย่างไทยตอนนี้ฉีดอะไรฮะซีโนแวคมีแอสตราเซเนกาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับครับ
กัมพูชาแอสตราเซเนกาซีโนแวคซีโนฟาร์มนะครับสปป.ลาวซีโนฟาร์มสปุตนิกวี
อือฮึ อ่ารัสเซีย
ของรัสเซียบริจาคให้
ครับ อ่า
แล้วล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาไฟเซอร์ครับ
อ่า
ไฟเซอร์เนี่ยบ้านเราอยากจะหามาเป็นวัคซีนทางเลือกกลายเป็นว่าสปป.ลาวได้ไปแล้วแล้วเขาแซวกันบอกว่าไฟเซอร์มาถึงไทย
ครับ อ่า ครับ
ผ่านไปลาว
โอ้ เสียหายเสียหาย
<laughs>
<laughs> ครับ
เนี่ยฮะลาวได้ไฟเซอร์แล้วนะฮะ
ครับ
เมียนมาครับแอสตราเซเนกานะฮะมาเลเซียไฟเซอร์แอสตราเซเนกาซีโนแวค
อืม
สิงคโปร์ครับ
ครับ
ไฟเซอร์โมเดอร์นาอันนี้ชัดสิงคโปร์เขาซื้อมาแต่ไหนแต่ไร
อือฮึ ใช่ครับ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับ
ครับ
อินโดนีเซียแอสตราเซเนกาซีโนแวคฟิลิปปินส์อันนี้4ยี่ห้อนะฮะ
โอ้เยอะมาก
ซีโนแวคไฟเซอร์ก็มีแอสตราเซเนกาก็มาสปุตนิกวีก็ด้วย
โอ้โห
เวียดนามที่บอกยังฉีดได้น้อยเพราะว่ามียี่ห้อเดียว
ครับ อ่า
คือแอสตราเซเนกาแล้วก็บรูไนฮะมี 2ยี่ห้อคือซีโนฟาร์มกับแอสตราเซเนกา
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ก็จะ ดูแล้วภาพรวมเนี่ยประชากรแต่ละประเทศก็จะมียี่ห้อแตกต่างกันไป
อ่า
แต่คราวนี้อยากจะมาเจาะผู้นำประเทศ
ครับ
ปกติเนี่ยคนที่เป็นผู้นำประเทศนะครับคุณเชฟ
ใช่
เวลาก็ฉีดวัคซีนอะไรเนี่ยเหมือนกับจะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับประชาชนได้
ถูกต้องครับอืม
ทีนี้เรามาดูกันผมลองไปรวมมา7ประเทศ
อ่า
เอาจากไทยเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณชิปจำได้หรือเปล่า
จำได้ไหม <laughs> ครับ
ฉีดยี่ห้ออะไร
แทบจำไม่ได้นะแต่ว่าจำได้อย่างเดียวคือตอนที่ฉีดเนี่ยคือไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์
ครับ
ซึ่งผิดกับหลายประเทศผู้นำหลายประเทศที่เขาได้ฉีดโชว์นั้นแล้วก็บอกว่าเป็นยี่ห้อไหนอะไรยังไง
ครับ
แต่ว่าของไทยดูมันจะไม่บอกด้วยซ้ำไปว่าฉีดยี่ห้ออะไรตอนแรกนะครับแต่ว่า เอสแอสตราเซเนกาใช่ไหม
ใช่ครับแอสตราเซเนกาครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยซีโนแวคเขาบอกต้องต่ำกว่า60 แล้วพอดีนายกเนี่ยอายุมากกว่า60ก็เลยฉีดแอสตราเซเนกา
ใช่ ครับ ใช่ ครับ อืม อ่าครับ
แล้วในอาเซียนมีผู้นำคนไหนอีกที่ฉีดแอสตราเซเนกามีอีกหนึ่งคนครับ
ครับ
ការចាក់ វ៉ាក់សាំង
สมเด็จฮุนเซนของ
อ๋อ
នេះហើយគឺ សុខភាពមិនមានផល ប៉ះពាល់ ក៏ដូចជាការ ការពារ
กัมพูชา ฉีดแอสตราเซเนกาเช่นกันแล้วก็
ครับ
និងការ ឈឺ។
วันนั้นก็ พาเอาลูกเอาหลานเนี่ยทั้ง
យើងខ្ញុំ
อ่า
ครอบครัวฮะ
ផ្ដល់របៀប
ใช่ครับ
มาฉีดวัคซีนโชว์2คนนี้ฉีดแอสตราเซเนกามาดูครับอินโดนีเซียประธานาธิบดีโจโกวิโดโด
อ่า
ฉีดยี่ห้ออะไรเอ่ย
โอ้จะไม่ได้
ซีโนแวคครับ
<laughs> ซีโนแวคนะ
ใช่ครับเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนสำหรับผู้นำนะ
ครับ อ๋อ
ที่ฉีดซีโนแวค
ครับ
พูดถึงซีโนแวคก็ต้องซีโนฟาร์ม
อ่า
ซีโนฟาร์มใครเอ่ยที่ฉีดประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้
ฟิลิปปินส์
ของฟิลิปปินส์และมันเป็นประเด็นนะคุณเชฟ
ครับ ว่า
กลายเป็นว่ากรณีของดูเตเต้เนี่ยฟิลิปปินส์เมื่อสักครู่ผมบอกท่านผู้ชมไปเขาฉีดตั้ง4ยี่ห้อใช่ไหมฮะ
อือฮึ ครับ
แต่ไม่มีซีโนฟาร์มอยู่ในนั้นฟิลิปปินส์ยังไม่ได้อนุมัติ
อืม
ยี่ห้อซีโนฟาร์ม
แต่ฉีดก่อนแล้วผู้นำ
เขาส่งมาให้ปั๊บ
<laughs> ครับ
ดูเตเต้ฉีดปุ๊บ
อ่า
ประชาชนอ้าว แล้วฉีดได้ไงอ่ะแอบฉีดก่อนเหรอ
โอ้ครับ อืม
ดูเตเต้ต้องออกมาขอโทษทีหลัง
โอ
แต่ว่าฉีดวัคซีนเนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วนะฮะ
้ ครับ
อันนี้ซีโนฟาร์มนะฮะ
อ่า
แล้วสิงคโปร์มาเลเซียนะครับนายกมูยิดดินยาซินนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีลีซินลุง
ครับ อืม ครับ
นะครับสองคนนี้ฉีดยี่ห้อไฟเซอร์
อ่า
ส่วนอีกหนึ่งประเทศ
ครับ
บรูไนครับ
อ่า
บรูไนก็คือสุลต่าน
ครับ
สมเด็จพระราชาธิบดีฮัสซันโบเกียเนี่ย
อืม
ฉีดวัคซีนทรงฉีดวัคซีนโชว์เหมือนกันแต่ปรากฏบรูไนเนี่ยไม่มีรายงานเลยว่าที่พระองค์ทรงฉีดนั้น
ครับ อืม
คือยี่ห้ออะไรกันแน่
นั่นน่ะสิเป็นความลับน่าสนใจครับ
อันนี้รวบรวมมา 7คน7 ประเทศครับ
อ่า ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของผู้นำ เรามาเทียบตัวนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอาเซียนก่อนก็แล้วกัน ปัญหาที่เกิดจากการระบาดของโควิดเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจของอาเซียนโดยรวมทุกประเทศเลยนะย่ำแย่ลงนะ
ครับ
ของไทยเราเนี่ยคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเศรษฐกิจหดตัวมากกว่า 8% นะ
ครับ
พวกฟิลิปปินส์สิงคโปร์เนี่ยก็ประมาณ 5 6 7 ประมาณนั้นแต่มีประเทศเวียดนามที่คิดว่าน่าจะเป็นประเทศเดียวในอาเซียนและอีกไม่กี่ประเทศในโลก
ครับ
ที่เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นมานิดหนึ่ง
คือโตเป็นบวกได้
ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นบวกได้
ครับ
อินโดนีเซียก็เหมือนกันนะครับเป็น modest ก็คือว่าหมายถึงว่ามีแนวโน้มที่จะดีกว่าหลายประเทศในอาเซียนโดยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเวียดนามกับอินโดนีเซียถือว่ายังมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะดีกว่าหลายประเทศในอาเซียนนะครับ
ครับ ครับพูดถึงโควิดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังอยู่กันที่เรื่องนี้เนี่ยแหละฮะแต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวคนไทยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นกระแสฮิตกันมากนะครับคุณชิป
ครับ ครับ
การซื้อประกันโควิดแล้วก็เรื่องของตอนนี้มีประกันผลข้างเคียงวัคซีนกันด้วยเนี่ยคำถามคือมันจำเป็นหรือเปล่า
โอ้ใช่เลย ครับ นั่นน่ะสิเรื่องนี้มีคำตอบจากเบอร์หนึ่งของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับนายแพทย์เจเด็ดธรรมทัศน์อารีอีกสักครู่กลับมาติดตามครับ